เอาพ่อทำอะไรอ่ะ พ่อทำอะไรให้หนู
ถือขี้ยิ้มเป้ย
อ่าแน่
เอามาไหนฮะ
พ่อทำอะไรกันพ่อลูก เอารองเท้ามาใส่มือได้ไง เอารองเท้ามาใส่มือได้ไง
ยกให้ย่าดูยกให้ย่าดูยกให้ย่าอยู่อย่าเพิ่งถอด
นี่แน่ <laughs> ไหนดูหน้าสิดูหน้าสิ อ่ะดูหน้าสิ เอา มันหายไปไหนหน้า เอา ฮะ เอาพ่อหายหน้าหายเหรอ พ่อหน้าหายไปไหน เอาเห็นหน้าแล้ววะ <laughs> เห็นหน้าแล้ววะ เอาปิดอีกก็ปิดเขาจะบอกให้ปิดอีก โอ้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  โอ้โอ้ เขาปิดหน้าไว้เลยลูกจัดการเปิดหน้าเลย ไหนดูที่เปิดหน้าเป็นไหม โอ้อยู่ไหนนอหน้าเฮ้เห็นหน้าพ่อไหมล่ะนี่ ดึงออกดึงออกมา ดึงออกมาโอ้ดึงไม่ออก จัดการมันเลยลูกจัดการมันเลย มันอยู่ไหนล่ะหน้าเฮ้อบัดนี้พ่อไม่มีหน้าแล้วทำไงนี่ ทำไงนี่ดึงไม่ออกเลย
ช่วยด้วย อันนี้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ดึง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 
ช่วยด้วย
ดึงออกมา ดึงออกไหมดึงออกไหม ดึงออกไหม
เหนือช่วยด้วย
ว้า
ช่วยด้วย
อ่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จะ เอะ จะเอะ จ้า